พี่นำดีกว่ามาเดี๋ยวพี่นำไปให้ขอโทษนะครับด้านนี้เลยครับพี่พี่วอ นี่ ดีครับนี่ตรงนี้เลย ตรงนี้ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือมุมถ่ายรูปแบบสามร้อยหกสิบองศาเป็นไง
เราก็ต้องยืนตรงนี้ใช่ไหมครับ
แค่ยืนตรงนี้ก็เท่แล้ว อ่า อ่าลองดูลองดูผมยืนตรงนี้ได้ไหมฮะ ผมต้องหลบไปข้างนอกใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวมันจะหมุนเดี๋ยวมันจะหมุน เอาเลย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  อ่ะระหว่างนี้ได้เลยครับถ้าใครมาถ่ายรูปที่บูธนี้นะครับผมรบกวนติดแฮชแท็กด้วยเมื่อกี้คุณไอซ์คุณแปมเขาบอกมาแล้วก็คือ Play with Oreo Pokemon นะครับ อะไรอ่ะ เฮ้ยมีพร็อพด้วย อยากได้ไหนชิ้นไหนอ่ะ เดี๋ยวเขามาดูเดี๋ยวเขามาดู เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ ไม่หายไปแล้วดูก่อนนะ
ซูมไปไหนต่อ วนเลยเหรอ
โอเค เดี๋ยวถ้าพี่ตากล้องถ่ายเสร็จแล้วบอกผมเลยนะครับเดี๋ยวผมพาพี่พี่วอลเนี่ยไปบูธต่อไปอ่ะเชิญพี่หญิงพี่วอลด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่หญิงพี่วอลเอาแว่นมาเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ เออได้เลยพี่หญิงพี่วอลไป
เปิดก่อนดีกว่าครั้งแรก
ใครก่อนอ่ะพี่วอลก่อน
ผมเอง
เขาบอกว่าอย่าหมุนแรงมากเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันหมุนทั้งคืน
อ๋อเพราะว่าเพราะว่ามันกินเวลาเยอะ
ใช่มันไม่
โอเคเอาใหม่นะครับ
ได้ครับอ่ะไปพี่วอล
อ่าแป๊บ
โอเค และเราดูมุมนี้นะโอเคอันที่สองครับพี่หญิงครับ
เออนานจริงอ่ะ หมุนเลยหมุนเลยอันนี้
เราไหนนะครับเอาเอา
ตรงกลาง
พี่หญิงกลางเอาให้ตรงกับข้างบน
นี่ อ่า เลย นี่
อ่ะแล้วพี่วออันล่างต่อไปเลยแล้วดูว่ามันจะมาจบทบกันหรือเปล่า ถ้าสีเดียวกันอ่ะฮาเลยนะ
มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์
ถ้าสีเดียวกัน
มีสิทธิ์ครับ
อ๋อนี่เอาแค่สีเหรอครับ
เอาแค่สีเลยถ้าสีได้ก็คือรับไปเลยครับการ์ดหนึ่งใบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ได้ไหม เฮ้ยอันนี้เลย ได้ไหม
เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างแปลก
โมโมเมนตัมมันเปลี่ยน
อีกช่วยเลยเนี่ยจะไม่ตรงไหม
ๆเฮ้ย
โอ้ย
โห
เฮ้ยเฮ้ยตรงเลยจริงเลยอ่ะ
ตรงเลยฮะ
ตรงเป๊ะเลยอ่ะ
น่าเชื่อ
สุดยอดเดี๋ยวคุณไปรับการได้
อาจจะต้องไปเช็คเครื่องนะครับว่า
อ่ะ
กลไกมันเป็นยังไง
มันไม่ยากมันไม่ยากขนาดนั้น
มันไม่ยากครับ
มาร่วมสนุกกันได้ตรงนี้นะครับอ่ะสล็อตตรงนี้ส่วนตรงนี้
ครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อนโอเคเดี๋ยวเชิญพี่หยินพี่วอนถ่ายรูปก่อนเนาะ ทั้งหมดที่พี่หยินพี่วอนเล่นตรงนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากเสร็จงานเนี่ยทุกคนสามารถมาเล่นกันได้นะจนถึงสามทุ่มแล้ววันพรุ่งนี้เต็มๆอีกหนึ่งวันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะบอกอะไรกับพี่หยินพี่วอนบ้างอะ นะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จะมาพี่หยินพี่วอนมาดูตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นลายโปเกมอนทั้งหมดสิบหกลายที่เราพูดถึงกันไปเนาะตัวต่างๆเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้สามารถมาดูกันได้นะครับจะได้รู้ว่ามีตัวอะไรกันบ้างเวลาสะสมจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราขาดตัวอะไรไปบ้าง
ครับผม
แน่ให้ดูก่อนแต่ละลายน่ารักหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
คือพอเราโตมากับโปเกมอนนะคือจริงๆมันอาจจะอย่างผมมันโตมาก่อนแต่ว่าเห็นว่าโปเกมอนเนี่ยไม่เคยจางไปไหนเลยอะเด็กทุกรุ่นเล่นกันหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เนาะน่ารักมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้พี่พี่วอได้ดูนะถ่ายรูปก่อนนะ ถ่ายรูปก่อนนะตรงนี้ทีหนึ่งโอเคแล้วเดี๋ยวเราพาขึ้นไปบนเวทีกันนะครับพี่พี่วอด้านหน้าเลยนะ
ถ่ายไปเลยโอเค ยืนยืนบังตรงกลางได้เลยครับผม
งั้น งั้นเชิญด้านหน้าได้เลยครับพี่หยินพี่วอครับนี่โอเคมาเลยมาเลยเดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับจะขอพาพี่หยินกับพี่วอไปร่วมสนุกกันบนเวที
โอเคโอเคแต่เฉียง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 ด้านขึ้นมา ยืนใกล้กันยืนใกล้กันพี่
ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่มีนะครับคุกกี้โอกาสที่จะได้ร่วมสนุกกับหยิ่นวอร์ด้วยนะจ๊ะ
โอเคโอเคอย่างนี้เลย ดีเลยครับ โอเคโอเคอย่างนี้เลยเยี่ยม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 
ตอนนี้ที่พี่หยินพี่วอถืออยู่นี่คือการ์ดมิวนะครับนี่คือ super rare item ของเรานะฮะ
จีนะจีนะสวยเลยครับผม
rare สุดๆ
น่ารักเลยครับ
ถ้าได้แล้วขอก้มมาที่กล้องผมทีนึงได้ไหมครับ โชว์ให้ผมหน่อยนะครับหนึ่งสองสามครับผมเท่ๆนะครับพี่หนึ่งสองสามอีกทีนะ
โอเคนะครับอ่าตอนนี้เก็บภาพกันไปก่อนให้จุใจกันไปเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
อ่ามองบนมองบนพี่ก็นิดนึง โอเค
เห็นสนุกสนุกแบบนี้เดี๋ยวมาเล่นกันได้นะ
ชี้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 พี่ทีนะหนึ่งสองสามยืนยืนการให้พี่นิดนึงอ่ะ
น้องๆชาหมูยอ ลงมาเล่นกันได้เลยถึงสามทุ่มทั้งวันนี้แล้วก็วันพรุ่ง
น่ารักเลยครับ
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้เย็นเย็นกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
นี้ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพกันก่อนนะครับผม
เก็บกลับบ้านหรือเปล่าคะ
จากหลายๆมุมเนาะ วันนี้ถือว่าพี่หญิงพี่วอมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ กับทาง Oreo Pokemon นะครับ โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่หญิงพี่วอไปบนเวทีนะครับ ขอบคุณพี่